ถ้าคุณติดอยู่ในห้องใต้ดินและรอบตัวของคุณก็เต็มไปด้วยหุ่นขี้ผึ้ง และมันก็เรียกชื่อคุณ คุณจะรู้สึกยังไง สวัสดีครับผมเปาจากช่องหลอนรายวัน คืนนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ผมไม่กล้าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์อีกเลย มันเป็นเรื่องจริงของห้องหุ่นในชั้นใต้ดิน ห้องที่เต็มไปด้วยหุ่นขี้ผึ้ง เพียงแต่ว่ามันไม่เคยยืนนิ่งเหมือนที่คุณคิด และนี่ก็คือเรื่องจริงของห้องหุ่น สำหรับคืนนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวหลอนรายวันด้วยนะครับ ผมชื่อท็อป ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งแถวภาคกลาง ที่นี่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์หรูหราหรือใหญ่โตอะไรหรอก แต่ก็มีของเก่าแปลกๆเยอะแยะมากมาย มีทั้งเครื่องมือโบราณ เครื่องแต่งกายเก่าๆ แล้วก็มีของที่ผมคิดว่าจะไม่เคยเห็นใกล้ๆมาก่อน นั่นก็คือหุ่นขี้ผึ้งมนุษย์ ในชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์จะมีห้องหนึ่งที่พนักงานเขาเรียกกันว่าห้องหุ่น ห้องนั้นจะมีประตูเหล็กบานหนาสีเขียวซีดๆและมีแม่กุญแจเก่าๆคล้องอยู่ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกผมตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้ามาฝึกงานว่า ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะ ถ้าเอ็งไม่มีธุระอะไรจริงๆ แต่ก็แน่นอนครับ ผมก็ต้องสงสัยสิ ทำไมจะต้องล็อกอะไรขนาดนั้นด้วยหรือทำไมจะต้องห้ามอะไรขนาดนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้รับมอบหมายให้เอากล่องอุปกรณ์ลงไปเก็บที่ห้องชั้นใต้ดินใกล้ๆกับห้องหุ่น ซึ่งเส้นทางนั้นต้องเดินผ่านประตูหน้าห้องหุ่นพอดี แล้วทันทีที่ผมเดินผ่าน ผมได้ยินเสียงเบาๆ คล้ายกับคนกระซิบอยู่ด้านใน ผมฟังไม่ชัด ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร มันเป็นภาษาที่ผมไม่เคยคุ้นหูมาก่อนเลย แต่โทนเสียงมันแผ่วต่ำลากยาวจนทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมยืนฟังอยู่ไม่กี่วินาทีก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ตอนนั้นผมอยู่คนเดียว วันต่อมาความอยากรู้ของผมมันก็ชนะความกลัว ผมแอบหยิบกุญแจสำรองจากลิ้นชักจากพี่รปภ.แล้วรอช่วงบ่ายที่ไม่มีใครอยู่ ไขประตูเข้าไปในห้องหุ่น แล้วผมก็ค่อยๆเปิดประตูห้องหุ่นออกช้าๆ ในห้องมีหลอดไฟดวงเดียวห้อยอยู่กลางเพดาน มีแสงไฟสีส้มสลัวๆรอบๆตัวผม และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ หุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าคนจริงจำนวนเกือบๆ10ตัวเห็นจะได้ แต่งกายต่างยุคต่างสมัยบางตัวก็ใส่ชุดไทยโบราณ บางตัวใส่เครื่องแบบตำรวจและบางตัวก็ใส่ชุดนักเรียน แต่ทุกตัวมีท่าทางเหมือนถูกหยุดไว้ขณะทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง บางตัวกำลังเดินเล่น บางตัวเหมือนกำลังจะหัวเราะแต่สิ่งที่ทำให้ผมน่าตกใจก็คือ สายตาของมัน เหมือนมีน้ำตาคลออยู่ในเบ้าตา และผมก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะมองผมจริงๆนะ ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกมากๆแต่ผมก็ยังไม่หยุดครับ ผมเดินสำรวจช้าๆจนไปหยุดที่มุมห้อง ตรงนั้นมีหุ่นวัยกลางคนในชุดช่างไม้มือหนึ่งกำค้อนไว้แน่นจนเส้นเอ็นบนหลังมือปูดขึ้นมา อีกมือวางค้างบนท่อนซุงเหมือนกำลังจะตอกตะปู ใบหน้าของมันถูกแกะอย่างปราณีต แต่ที่ปลายคางกลับมีรอยข่วนยาวลึกๆ จนเห็นเนื้อสีมนๆข้างใน ผมก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวความเงียบในห้องเหมือนถูกดูดกลืนเสียงหายไปหมดเลย ทันใดนั้นมีเสียงลมหายใจดังเบาๆขึ้นข้างหูของผม ขนที่แขนผมลุกซู่ไปทั้งตัว ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้ชายต่ำๆแหบๆกระซิบ ช้าๆที่ข้างหู
ออกไปก่อนจะเหมือนอย่างพวกเรา
เสียงนั้นใกล้มากจนผมรู้สึกว่าหากผมขยับตัวอีกแค่นิดเดียวปลายริมฝีปากของมันอาจจะเฉียดกับแก้มผมก็ได้ ผมหันควับไปแทบในจะทันทีแต่ตรงนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีแม้เงาของใครเลย หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหูของตัวเองผมค่อยๆหันกลับไปที่หน้าห้องหุ่นอีกครั้งแต่แล้วหัวใจของผมก็แทบจะหยุดเต้น หุ่นทุกตัวในห้องไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหนมันกลับหันหน้ามามองผมหมดเลยทุกตัว ใบหน้าแข็งทื่อของมันไร้แววตาแต่เหมือนมันกำลังจ้องจะเอาชีวิตผม ผมแทบไม่คิดอะไรอีกแล้ววิ่งพุ่งไปที่ประตูกดกลอนเปิดดังแกรกแล้วถอยออกมาให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้และตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยแม้แต่จะเฉียดเข้าใกล้ห้องนั้นอีกเลย จนกระทั่ง1 สัปดาห์ต่อมาผู้จัดการเดินมาบอกผมว่า วันนี้ห้องหุ่นต้องทำความสะอาดใหญ่ หุ่นทุกตัวจะแต่งหน้าไว้ นายไปลบสีที่หน้าหุ่นทุกตัวให้หน่อย หัวใจของผมตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมส่ายหน้าแล้วก็รีบบอกว่า ไม่เอาได้ไหมครับผมไม่อยากเข้าไปเลย และผมก็เล่าต่อว่าผมเคยเจออะไรในนั้น แต่ผู้จัดการกลับหัวเราะ แล้วก็บอกว่าผีบ้าอะไรของเอ็งมันไม่มีหรอก ของแค่นั้นก็กลัวหรือไง แค่ห้องหุ่นนะไม่ใช่วัดร้างซะหน่อย สุดท้ายเขาก็ขู่ผมว่า เอ็งจะไปทำหรือว่าเอ็งจะออกจากงานเอ็งก็เลือกเอานะ ผมไม่มีทางเลือกครับผมคิดอยู่นาน ผมก็เลยต้องจำใจไป บ่ายวันนั้นผมถือถังน้ำกับผ้าถูพื้น เดินลงบันไดไปทีละก้าว หัวใจผมเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆผมไม่อยากไปเลยจริงๆ พอเปิดประตูออกมาผมได้กลิ่นขี้ผึ้งเก่าๆ ผสมกับกลิ่นอับๆตีเข้ามาที่หน้าของผม แล้วผมก็เห็นเลยว่าหุ่นบางตัวขยับตำแหน่งไปจากที่เคยอยู่ผมจำได้แม่นครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นผมพยายามบอกตัวเองว่าอ๋อคงจะมีคนมาจัดใหม่แล้วมั้ง แต่ในใจผมลึกๆผมก็คิดอยู่ว่ามันไม่ใช่หรอกก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองไปอย่างนั้น ระหว่างที่ผมก้มถูพื้นใกล้หุ่นช่างไม้ตัวเดิมเสียงแกรกๆเสียงแปลกๆก็ดังมาจากมือของมัน ผมเงยหน้าขึ้นเห็นดวงตามันจ้องมาที่ผมเขม็ง ริมฝีปากของมันขยับช้าๆเหมือนมันพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาในหัวผม
นายจะเป็นคนต่อไป
ผมถอยหลังทันทีรีบวิ่งไปที่ประตูแต่มันกลับเปิดไม่ออกเหมือนมีใครล็อกจากด้านนอก ผมตะโกนสุดเสียงพี่พี่เปิดประตูให้หน่อยพี่ผมอยู่ข้างในเปิดประตูให้หน่อยครับ แล้วสิ่งที่ได้ยินกลับมากลับไม่ใช่เสียงผมแค่คนเดียวมีเสียงผู้ชายอีกคนพูดซ้ำตามผมคำต่อคำเหมือนมันหยอกล้อคำผมเล่น ผมหันมองไปรอบๆหุ่นทุกตัวค่อยๆขยับมาใกล้ผมขึ้นทีละนิดทีละนิดบางตัวยกแขนบางตัวเอียงคอขึ้น แล้วทุกตัวก็หันหน้ามามองผมพร้อมกัน ริมฝีปากของมันขยับเป็นคำเดียวกัน อยู่กับเราตลอดไป แล้วจากนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นตึกตึกตึกบนพื้นไม้เงามันทอดยาวล้อมผมจากทุกทิศทางผมทุบประตูไม่หยุดทุบจนมือเจ็บไปหมดเหมือนกระดูกนิ้วจะแตกให้ได้เลย คอผมแห้งเพราะตะโกนจนสุดเสียง ช่วยด้วยพี่เปิดประตูให้ผมหน่อยผมอยู่ข้างในช่วยผมด้วย เสียงของผมสะท้อนกลับมาแต่มันกลับมีเสียงผู้ชายอีกคนพูดซ้ำๆเหมือนหยอกล้อผมเล่นตลอด และเหมือนมันยืนอยู่ข้างหลังผมเลย จนสุดท้ายแล้วฝันของผมก็เป็นจริง จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านนอกดังขึ้นใกล้ๆเหมือนมีคนจะมาช่วยผม เสียงกุญแจหมุนดังแกรก ประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆแสงจากห้องโถงด้านนอกส่องเข้ามา ผมเห็นหน้าลุงยามรปภ.ตอนนั้นผมไม่สนใจอะไรแล้วผมวิ่งพรวดเข้าไปกอดเขาแน่น ผมหอบหายใจแรงน้ำตาไหลพราก พูดติดๆขัดๆว่าพี่ในห้องมันขยับผมไม่ไหวแล้ว ลุงยามก็เหมือนจะปลอบแล้วก็พูดว่ามันไม่มีอะไรหรอกน้อง น้องแค่คิดไปเอง แต่ผมเห็นสีหน้าของเขาแวบหนึ่งเหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่าง เพราะตอนที่ผมเปิดประตูออก ผมเหลือบไปเห็นและก็มองในห้องหุ่นอีกครั้งหุ่นทุกตัวยืนเงียบเหมือนเดิมแต่ตำแหน่งของมันอยู่ใกล้ประตูมากขึ้นโดยเฉพาะหุ่นช่างไม้ตัวนั้น และหลังจากนั้นอีก3วันก็มีครูที่ปรึกษาชื่อครูหมวยมาเยี่ยมเด็กฝึกงาน ผมขอครูที่ปรึกษาย้ายที่ฝึกงานทันทีผมเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณครูผมฟัง ผมบอกครูว่าผมจะเรียนไม่จบก็ช่างแต่ผมไม่เอาอีกแล้ว ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนที่ผมออกจากห้องหุ่นและหนีมากับลุงยาม ตอนนั้นขาของผมแทบไม่มีแรงเลย แต่ลุงยามแกก็แอบกระซิบบอกผมมาว่า รู้ไหม เมื่อก่อนตรงนี้มันไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์หรอก แต่มันเคยเป็นร้านทำหุ่นขี้ผึ้งแต่ไม่ใช่หุ่นโชว์ธรรมดา เจ้าของร้านเขาชอบใช้คนจริงเป็นแบบ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมา2 ปี และผมก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมทุกประการ ใครจะไม่เชื่อก็ช่างแต่ภาพในห้องหุ่นยังชัดอยู่ในหัวผมทุกอย่าง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าคืนนี้คุณปิดไฟนอนแล้วบังเอิญคุณมีตุ๊กตาในห้อง และคุณได้ยินเสียงแปลกๆอย่าลืมมองเขาให้ดีๆว่าเขาขยับได้หรือเปล่า และถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราพร้อมเสิร์ฟความหลอนต่อเนื่องให้คุณ สำหรับวันนี้ผมเปาจากช่องหลอนรายวันขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ